สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆราคาหลักหมื่นหนึ่งคันนะครับมาแล้วครับกับ Nissan tiida LATIO นะครับตัวนี้เครื่อง1,600เกียร์ออโต้ปี 2008 ครับรถ 4 ประตูสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวเลยครับคันนี้สภาพงามๆนะครับทนดูแลง่ายอะไรหาได้สบายครับสำหรับรุ่นนี้ 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทคัดสภาพเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับสีสวยสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆครับไปเลยครับไปได้ทั่วไทยรถอยู่ในสภาพที่ครบจบนะครับ 89,000 บาทกับราคาหลักหมื่นได้สภาพแบบนี้นะครับรถสวยนะครับนี่เลยครับนำไปใช้งานได้ต่อเลยครับคันนี้สภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับขอย้ำนะครับว่าสวยจริงสภาพดีจริงเอกสารครบนะครับภายในสวยภายนอกก็งามนะครับคันนี้ 89,000 บาทนะครับไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพครับ ภายในระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับกว้างนั่งสบายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกในราคาหลักหมื่นนะครับขอย้ำนะครับว่า 89,000 บาทนะครับรถสวยๆปี 2008 นะครับเบาะผ้าสภาพเดิมจากโรงงานนะครับใครที่หาใช้งานก็โทรเจรจาสอบถามนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับรถสวยครบจบแน่นอนนะครับราคา 89,000 บาทขอย้ำแบบกระแทกใจนะครับคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกพิจารณาตัดสินใจได้เลยครับรถสวยรถดีรถคัดรถเช็คเรียบร้อยสมาชิกมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับขับกลับบ้านได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับงามมากๆถูกใจหรือเปล่าที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดรถสภาพนี้นะครับ 89,000 บาทโอ้โหคุ้มมากๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับใครชอบใครเข้าใจสนใจนะครับมาได้ครับมาชมได้ครับเอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับขัดรถสวยเช็ครถสวยเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับสมาชิกชอบสนใจในราคาแบบนี้กับสภาพแบบนี้คุ้มมากๆนะครับกับราคาหลักหมื่นนะครับ1สวยสมบูรณ์และก็ทนดูแลง่ายนะครับใครอยากประหยัดก็เอาไปติดแก๊สครับรุ่นนี้ทนแก๊สครับเดิมทีเขาก็จะมีรุ่นที่ตัวนี้ที่เป็นแท็กซี่นะครับนี่เลยครับเป็นรถบ้านแท้นะครับคันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยจริงงามจริงราคาดีจริงปี 2008 นะครับถ้ามาสนใจก็โทรเจรจาขอคลิปได้ขอรูปเพิ่มได้ขอวิดีโอคอลได้นะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับครับคัดมาฝากเช็คมาฝากนะครับ 89,000 บาทครับ 89,000 บาท